สาบานได้ว่านี่คือแม่เพิ่งคลอด
หยุดพูดคำว่าเลิศไม่ได้เลย
และนี่คือแม่แอร์ภัณฑิลา คุณแม่เพิ่งคลอดน้องฑิลาได้สองวัน เล่นเอานางพยาบาลหาคุณแม่เพิ่งคลอดไม่เจอเลย <laughs> และนี่คือน้องฑิลาวัยสองวันค่ะ มาถึงก็ยิ้มเลยซูมดูอีกที
ยกยก
มามาเริ่มถ่ายกันเลย ระหว่างทางมีจัดพ็อปจัดฉากตลอด น่ารักทุกมุม มาเริ่มถ่ายที่ห้องพักฟื้นคุณแม่ก่อนค่ะ มีคนง่วงนอนหนึ่งอัตรา <laughs> หาวโชว์เย้ยมามาแปลงร่างเป็นเต้าต่ายน้อย ทั้งแม่แอร์และน้องฑิลาเกิดปีกระต่ายเหมือนกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูฉากถ่ายภาพกระต่ายอีกห้อง
น่ารักสุดๆ
เต้าต่ายฑิลามาแล้วค่ะ ต่อคิวถ่ายภาพเลยค่ะนางแบบพร้อมแล้วท่านี้หนูชอบมากค่ะเท้าข้างซ้ายทีขวาที แอบยิ้มให้แฟนคลับอีกหนึ่งกลุ่มต่อด้วยห่อตัวเป็นเต้าก้อนน้อย อุ้มตุ๊กตากระต่ายตัวจิ๋วด้วยอ่าลืมบอกคำเตือนคลิปนี้ ใครผ่านมาดูระวังจะกลับบ้านไม่ถูก ลงไม่ไหว <laughs> ทั้งยิ้มเก่งทั้งขี้เล่นนานนานยิ้มอีกแล้ว นี่คือดาวเจิดจรัสดวงใหม่ เตรียมปูพรมแดงพร้อมเดินเลยค่ะ โอ้ยโชว์ลักยิ้มมหาเสน่ห์ด้วย ไปต่อกันที่เปลรถเข็นให้น้องนอนสวยๆชิวๆจัดฉากไปนางพยาบาลก็มาวัดความดันคุณแม่ไป นางพยาบาลที่นี่น่ารักมากๆ และนี่คือเปลรถเข็นของหนูค่ะ มุ้งมิงฟุ้งฟิงกิงกล่องแก้ว มามาเข็นมาถ่ายกับคุณแม่หน่อย เห็นแม่แอร์เรารู้สึกสดชื่นสดใส ดอกไม้รอบข้างยังเป็นใจ มันเข้ากันไปหมด ใครไม่ยิ้มตามให้ตีมือเลย
น้องทีลาจับมือคุณแม่ละมุนละไม
และฉากต่อไปนี้ขออภัยคนโสดจังหวะนี้ถ้าจะสั่งชานมไม่ต้องเติมน้ำตาลเลย
จัง
หวานยังไงให้อินซูลินไม่พุ่ง
ดีต่อสุขภาพกายและใจ
งือยบยบวันนี้อะไรๆก็ดูสดชื่นสดใสไปหมด เหมือนกับแคปชั่นที่แม่แอร์เขียนเอาไว้
You are my sunshine, my only sun.
ความสวยจึ้งกรรมการอึ้งยังไม่จบ กดติดตามไว้มาต่อ อี พี สองค่ะ